นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนญาณมณีโนภราสีสหัสสะสุธันมาพุทโธธัมโมสังโฆยถาพุทโธนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอัคคีทานังวรังคันทังสีวลีจะมหาเถระอาหังวันทามิทูระโต อาหังวันทามิทาตุโย อาหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามะอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา พุทธังสรณังคาชามิธัมมังสรณังคาชามิสังฆังสรณังคาชามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิตาติยัมปิพุทธังสรณังคาชามิตาติยัมปิธัมมังสรณังคาชามิตาติยัมปิสังฆังสรณังคาชามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาคาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจตาริปุริสยุคานิอาถาปุริสปุคราเอสาภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกาสติ ภาวุงสหสมพินิมมิตสาวุทันตังคีเมคารังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ มาราติเรกมพิยุทิตสาปราติงโครัมปนาลวกมะขมทาทยาคังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานิ นาราคิริงคชวรังอติมาตภูตังทาวคิจากมัสนีวสุธารุนันตังเมตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ โอเคตคาคมติหาทสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทธิพิสังขตมโนชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ กาตวานกาตมุทรังอิวคาพินิยาจินจายทุทวจนังชยกายมาเจ ตันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ สัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปชลิโตชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ นันโท
ปนันทพุชคังวิพุทังไม
ติ
ปุเตนะเทระพุชเคนะธรรมาป
ยันโตอิทุ
ปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ ทุกขาทิติพุชเคนะสุทาตาทังธัมมังวิสุทธิจุติมิทิปกาพิธานังญาณาทเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตจะสาภวตุเตชยมังคารานิ เอตาปิพุทธชยมังคารอาตคาทายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปาทวานิโมขังสุขังอธิคเมยนโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเชนะโหตุเตชยมังคลัง ชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเร อปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพะพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปาภาตังสุทิตังสุขโนสุมุโตจาสุทังพัมมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิทิเตปทากินาปทากินานิกตวานรพันตเตปทากิเนภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคาตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสทีภวันตุเต
นะ
ทรงฟ้าโมทรงดินพุทธทรงสิงทาทรงสมุทรยะทรงอากาศพุทธังแขวคาธัมมังแขวคาสังฆังแขวคาศัตรูภัยพานวินาศสันติ นาการโรกุกุสันโธชิโรมัชเช โมการโรโกนาคามโนนานาจิตเต พุทธการโรกัสสโปพุทโธจัทเวเนเต ทาการโรสีสากยามุนีโคตโมยกันเนยการโรอริยเมตโยชิวหาทิเตปัญจพุทธานามามิหัง พุทธบูชามหาเตชะวันโตธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควะโหอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ปัญจมาเรชิโนนาโถปโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสติธรรมจักกังปวัตเย เอเตนะสัจวเชนะโหตุเมชยมังคลัง พุทธังธัมมังสังฆังจาติกันตังมรณะการปานาติกันสารพัดกันการพุทธังอรหังจังงังภาเวสัมปติจามิเมสัมมุขาสัพพาหารติเตสัมมามุขายอรนังอรหังกุศลธรรมาสัพพุทโธทุสนโสนะโมพุทธายา ปุตกาโมระเพปุตตังธนกาโมระเพธนังอติกาเยกายายายาเทวานังเปียตังสุตวาอิติปิโสภควายมาราชาโนทาเวสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังละสังเยปิวิงสุนราสภาตัณหังกราทโยพุทธาตวีสตินายกาสัพเพปริตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีเสปริโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเน สังโฆปริโตไมหังอุเรสัพพะคุณากโร อาทเยเมอนุรุทโธสาลีปุตโตจะทักขิเนโกนทัญโยปิติภาคสมิงโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุมานันทลาหุโรกาสโปจะมหานาโมอุภาสุวามโสตเก เกสันเตปิติภาคสมิงสุริโยภพังกโร นิสินโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปุงคโว กุมารกาสโปเถโรมเหสีจิตวาทโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสิคุณากโร ปุณโณอังคุลิมาโรจะอุปาลีนันทสีวลีเทราปัญจเมชาตานราเตติรกามมะเสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินสาวกาเอเตสีติมหาเถราชิตวันโตชิโนรสาชรันตาสีละเตเชนะอังคมังเคสุสันทิตารัตนังปุระโตอาสิทักขิเนเมตสุตกังทาชักคังปัจโตอาสิวาเมงคุลิมาลกังคันธาโมระปริตัญจะอาตานาติสุตกังอากาเสชตนังอาสิเสสาปากรสันทิตาชินานา นาวรสัญยุตาสัตตปากาลลังกตาวาตาปิตาทิสัญชาตาภาหิรัจจุปัทวาอาเสสาวินยยันตุอนันตชินเตชะสาวาสโตเมสกิเจนะสทาสัมพุทธปัญชเลชินาปัญชลมัจจามิวิหารตังมหิตเรสัทธาปเรตุมังสพเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวะมะโตสุคุโตสุรโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธัมมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวปาริโตจรามิชินาปัญชเลติ นาอานาอุนามามาอามาอุมานาอานาอามาอาอูอูนาอูมาอาอาอิติมามามีมามูนพูนมามีมามามานามาพะทะ ยะสานุภาวโตยัคขาเนวะทาเสติพิงสนังยามิเจวานุยุชโต รัตตินทิวามตันทิโตสุขังสุปฏิสุตโตจะปปังกิจินะปาสติเอวามาทิคุโนเปตังปริตันตังพนามาเห การณียมาทกุสเลนยันตังสารตังปะทังอภิสเมจสาโกอุชูจะสุชูจะสุวโจจาสมุทุอนติมานีสารตุสโกจะสุภโรจะอาปกิจโจจะสาลหุกวุติสารตินทิโยจะนิปโกจะอาปคาป กุเลสุอนันุกิโทนะจาคุตังสมาจเรกินจิเยนะวินยุปะเรอุปวัเทยุงสุขิโนวาเคมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตา เยเกจิปานภูตาทิตสาวาทาวราวาอนวเสสาทีคาวาเยมหันตาวามชิยารสกาอนุกทุลาทินทาวายจาทินทาเยจะทุเรวสานติอวิทุเรภูตาวะสัมภเวสีวาสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานะปโรปรังนิโกเพทนาติมันเยทกาทจินังกินจิพยาโรสนาปฏิคสัญญานาญมัญญาสตุขมิเชยมาตายถานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเขเอวัมปิสาภพุเตสุมานสัมภวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกัสมิมานะสัมภวเยอปริมาณังอุทธังอโทจติริยันจาสัมภาทังอเวรังอสปาตัง
ตินทัง
จรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตมิโตเอตังสติอธิเทยพัมมะเม ตังวิหาระอิธมาอุทิทิจานุปคัมมสีลวะทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวิเนยเกตังไนชาตุคาปเสยังปุณเรติเต พุทธเมตังจิตตังมามาพุทธาพุทธานุภาเวนะธัมมาเมตังจิตตังมามาธัมมาธัมมานุภาเวนะสังฆเมตังจิตตังมามาสังฆาสังฆานุภาเวนะกายกัมมังวจีกัมมังมโนกัมมังสันทิจกัมมังอาสันทิจกัมมังขมันตุเมโหสิกัมมังภวตุเม กรรมใดๆก็ตามที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินทั้งโดยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์มารดาบิดาผู้มีพระคุณสรรพสัตว์ทั้งหลายตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้เบียดเบียนท่านในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบัน ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมในกรรมนั้นทั้งปวง ขอให้ทุกๆท่านตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายได้โปรดรับรู้และยกโทษให้เป็นอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันอีกเลยแม้แต่กรรมใดๆที่ใครๆทำแก่ข้าพเจ้าในทุกภพชาติจนถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ทุกๆท่านทั้งสิ้นยกถวายพระพุทธเจ้าเป็นอภัยทานขอจงดลใจให้เขาเหล่านั้นกลับมีเมตตาจิตคิดเป็นมิตรกับข้าพเจ้าเพื่อจะได้ไม่มีเวรกรรมต่อกันตลอดไป ข้าพเจ้าขอถอนคำสัญญาคำสาบานคำอธิษฐานที่ผูกมัดตัวเองและผู้อื่นขอให้ต่างฝ่ายต่างอิสระจากสัญญาทั้งปวงหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดภพใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีอโหสิกรรมให้ขอถอนความอาฆาตความพยาบาทและคำสาปแช่งในทุกชาติทุกภพขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดทั้งสิ้นด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าพร้อมทั้งครอบครัวตลอดจนวงศาคณาญาติผู้มีอุปการะคุณเพื่อนและบริวารของข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมคิดปฏิบัติแต่สิ่งอันดีสิ่งอันชอบความทุกข์อย่าได้ใกล้ความเจ็บไข้อย่าได้มีขอให้มีความสุขสวัสดีมีชัยทุกทั้งหลายจงเสื่อมสิ้นหายไปปรารถนาสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรมแล้วขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จเถิด อิมานิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ
อิมานิ
ปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอกราบไหว้บูชาพระพุทโธพระธัมโมพระสังโฆเป็นที่พึ่งที่ระลึกของข้าพเจ้า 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 อาหังสุขิโตโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุข อาหังนิทุโขโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากทุกข์ อาหังอเวโรโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากเวร อาหังอภยาปโชโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากความลำบาก อาหังอนิโคโหมิขอให้ข้าพเจ้าจงปราศจากอุปสรรค สุขีอัตานังปริหารามิจงรักษาตนให้มีความสุขตลอดกาลนานเทิน อิมินาปุญญกรรมเมนะด้วยกุศลผลบุญแห่งข้าพเจ้าได้สร้างธรรมทานและสวดมนต์ภาวนาวิปัสสนากรรมฐานตลอดจนบุญกุศลใดๆทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้สร้างสะสมมาทุกภพชาติถึงปัจจุบันข้าพเจ้าขอน้อมถวายบุญความดีนี้แด่พระพุทธเจ้าพระอรหันตสาวกพระอริยบุคคลและพระโพธิสัตว์ทุกพระองค์เพื่อให้เกิดเป็นมหาบุญมหากุศลมหาบารมีอุดหนุนค้ำชูคุณบิดามารดาครูอาจารย์ผู้มีพระคุณทุกท่านในทุกภพชาติตลอดทั้งเพื่อนบริวารสรรพสัตว์สรรพวิญญาณทั้งหมดสรรพเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายให้หลุดพ้นจากทุกข์ประสบแต่ความสุขยิ่งขึ้นไปและขออุทิศมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ไปให้ทุกรูปทุกนามทั้งยี่สิบชั้นพรหมโลกชั้นเทวโลกมนุษย์โลกมารโลกยมโลกไปภูมิทั้งสี่มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานและในหมื่นโลกธาตุกับอีกแสนจักรวาลพิภพทุกมิติเวลาทั้งที่เป็นมนุษย์อมนุษย์รูปวิญญาณและรูปวิญญาณและสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่เป็นมิตรและศัตรูผู้มีพระคุณทั้งหมดทั้งสิ้นตลอดจนเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้าขอให้ทุกรูปทุกนามจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรซึ่งกันและกันเลยอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยขอให้มีแต่ความเมตตาและมิตรไมตรีต่อกันขอให้ทุกผู้ทุกนามทุกสรรพสิ่งจงร่วมอนุโมทนาในกระแสแห่งบุญนี้และพึงได้รับประโยชน์ความสุขเช่นเดียวกันกับที่ข้าพเจ้าจะพึงได้รับด้วยเถิดด้วยอำนาจมหาบุญมหากุศลมหาบารมีนี้ จงเป็นพลปัจจัยนิสัยนำส่งให้ข้าพเจ้ามีสติรู้ตัวมีปัญญารู้คิด มีปฏิภาณไหวพริบเฉียบแหลมว่องไวพบความสุขความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พบความสุขความสำเร็จทั้งการงานการเงินครอบครัวความรัก พ้นจากอุปสรรคและเวรกรรมทั้งปวง โมทนาสาธุโมทนาสาธุโมทนาสาธุ